นอนกัน ยังกะดูหนังกลางแปลงเลย หน้าแล้งสบายอย่างเงี้ย ลูกหมาถึงชอบลงมาแต่เช้า แต่ตัวไหนที่พอมุดได้ลงมาก่อนเลย บ้านเราอยู่เหมือนกับดูหนังกลางแปลงเลย โน่น โน่น เกือบกลิ้ง แต่นั่นแหละอาบน้ำกันเหนื่อยไปเลย อาบกันแทบทุกวี่ทุกวัน เด็กๆ นี่เพิ่งอาบเสร็จ อาบยังไม่ครบเลยเนี่ย เพิ่งว่า อาบแข่งกับหมัดแดงๆ ฉีดยาก็ไม่ได้ อยู่กันหลายตัว หมาหนัง เหมือนมานอนรอดูหนังกลางแปลงอะ เอาโน่นไปดูดตรงนู้นอีก เอาโน่น เสร็จตรงนี้แล้วไปดูดแม่นู้นอีก อ๋อ พัฒนา โอ้ ไปโน่นอีกแล้ว โก้ อย่าให้เด็กดูดตา พอแล้วเนี่ย มันดูดไปเมื่อกี้นี่หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย แล้วไปดูดโน้นอีก อย่าให้ยันยาน ดูดหมด บายใจเกิน พี่หลวง พี่หลวงหนุ่มหน้าหวาน บายใจเกิน เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ขู่เลย ขู่เลย ไม่งั้นดูดเล่นหมดอะ เล่นแล้ว เป็นเล่นไง อ่ะ นี่ก็ดูด ดูดไม่เลิกไม่รา <laughs> ดูดกันไม่เลิกไม่รา ไปกันยกแก๊งแหละ